พวกเรามักจะได้ยินข่าวการแหกคุกอยู่บ่อยๆ แต่วันนี้เราจะพูดถึงวิธีแหกคุกที่พบเห็นได้น้อยมากๆ ในสหรัฐอเมริกา ปี 1962 คุกที่มีการคุ้มกันแน่นหนาที่สุดในสหรัฐสมัยนั้น ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้คุมขังเหล่านักโทษฉกรรจ์โดยเฉพาะ ระบบรักษาความปลอดภัยของคุกแห่งนี้ มีความน่าเชื่อถือที่สูงมาก ไม่ว่านักโทษคนไหนก็ไม่สามารถหลบหนีออกจากคุกแห่งนี้ไปได้ แต่กลับมีนักโทษที่กล้าหาญ 4 ราย ร่วมมือกันแหกคุกสำเร็จจนได้ ทำให้หลายคนมองว่านี่คือแผนการแหกคุกที่แยบยลและซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ในปีนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุกที่ขึ้นชื่อว่าไม่สามารถหลบหนีได้ ถูกทำลายได้อย่างไรกัน สวัสดีทุกคน นี่คือเรื่องแปลกในหอจดหมายเหตุ แคลิฟอร์เนียเป็นรัฐหนึ่งของสหรัฐที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันตก ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยหมู่เกาะจำนวนมาก มีย่านที่พัฒนาที่สุดก็คือลอสแอนเจลิสและซานฟรานซิสโก ซานฟรานซิสโกถือเป็นย่านที่มีค่า GDP ต่อหัวสูงที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่นี่มีเกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง อยู่ห่างจากตัวเมืองซานฟรานซิสโก 2.5 กิโลเมตร และมีพื้นที่เพียงแค่ 0.0763 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น บริเวณเกาะเต็มไปด้วยโขดหิน ทั้ง 4 ด้านติดกับหน้าผาสูงชัน และมีระดับน้ำทะเลที่ลึกมาก เกาะแห่งนี้มีชื่อว่าเกาะอัลคาทราส ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อเกาะปีศาจ เกาะปีศาจมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน โดยเริ่มตั้งแต่ปี 1775 เป็นต้นมา ในช่วงสงครามระหว่างอเมริกาและเม็กซิโก เกาะแห่งนี้ก็กลายเป็นป้อมปราการของกองทัพ และถูกใช้เป็นค่ายทหารในยุคสงครามการเมืองของสหรัฐ เกาะปีศาจนี้ก็ถูกพัฒนากลายเป็นพื้นที่สำคัญของกองทัพ และมีการติดตั้งปืนใหญ่จำนวนนับร้อยกระบอก ต่อมาในปี 1867 เกาะปีศาจแห่งนี้ถูกใช้เป็นคุกทหารเพื่อคุมขังเชลยศึก จนกระทั่งในปี 1993 รัฐบาลสหรัฐได้เข้ามาซื้อเกาะแห่งนี้ และทำการดัดแปลงสภาพเกาะครั้งใหญ่ โดยมีการสร้างห้องขังขึ้นจำนวนมาก เนื่องจากภูมิประเทศของเกาะมีความอันตรายสูง และถูกตัดขาดจากโลกภายนอก อีกทั้งยังมีน้ำทะเลที่เย็นเยือกล้อมรอบเกาะนี้ทั้ง 4 ด้าน รัฐบาลจึงมองว่าต่อให้นักโทษจะแหกคุกออกมาได้ ก็ไม่มีทางที่จะหลบหนีออกจากเกาะไปได้อย่างแน่นอน รัฐบาลจึงใช้เรือนจำบนเกาะแห่งนี้ คุมขังนักโทษคดีอุกฉกรรจ์โดยเฉพาะ ถือเป็นเรือนจำที่มีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนามากที่สุดในสหรัฐสมัยนั้น รัฐบาลสหรัฐให้การรับประกันว่าไม่ว่านักโทษหน้าไหน หรือแม้แต่แมลงวันก็ไม่สามารถหนีออกจากเรือนจำบนเกาะปีศาจนี้ได้ ซึ่งก็เป็นไปตามที่พูดจริงๆ นับตั้งแต่เรือนจำแห่งนี้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการมาได้ 29 ปี ถึงแม้จะเคยมีนักโทษมากมาย พยายามที่จะแหกคุก แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ อย่างไรก็ตามในปี 1962 เรือนจำที่แข็งแกร่งแห่งนี้ก็มีกลุ่มนักโทษแหกคุกหนีออกมาจนได้ พวกเขาใช้แผนการแหกคุกที่ซับซ้อนและโด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยตัวละครในเรื่องนี้มีดังต่อไปนี้ คนแรกก็คือแฟรงค์ ลี มอริส เขาเกิดในปี 1962 ที่วอชิงตัน ดีซี แฟรงค์ผู้โชคร้าย เขากำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็ก ทำให้เขาไม่ได้รับการอบรมสั่งสอน แฟรงค์เติบโตมาในครอบครัวอุปถัมภ์ ถึงแม้จะขาดการอบรมสั่งสอนที่ดี แต่แฟรงค์กลับพกพาความเฉลียวฉลาดติดตัวมาตั้งแต่เกิด กล่าวกันว่าเขามี IQ สูงถึง 130 แต่น่าเสียดายที่เขาใช้ความฉลาดในทางที่ผิด อ้างอิงจากบันทึกของตำรวจ เขาเริ่มทำผิดกฎหมายตั้งแต่อายุ 13 ขวบ ต่อมาก็ทำความผิดซ้ำซาก จนถูกจับเข้าคุก กล่าวได้ว่าแฟรงค์มักจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในคุกเลยก็ว่าได้ แต่คุกธรรมดาไม่สามารถกักขังเขาได้ แฟรงค์เคยหลบหนีออกจากคุกในรัฐลุยเซียนาได้สำเร็จ ต่อมาเขาก็ถูกจับในคดีลักทรัพย์ ในตอนนั้นรัฐบาลสหรัฐมองว่าแฟรงค์หมดหนทางเยียวยาแล้ว ในเมื่อคุกธรรมดาเอาไม่อยู่ จึงส่งตัวเขาไปขังที่คุกบนเกาะปีศาจ วันที่ 20 มกราคม ปี 1960 แฟรงค์ถูกจำคุกบนเกาะปีศาจ ภายใต้รหัสนักโทษ AZ1441 ตัวละครต่อมาคือ จอห์น แองกลิน และคาเรน แองกลิน ทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน พวกเขาต่างก็เข้าออกคุกเป็นว่าเล่น จอห์นและคาเรนเกิดในปี 1930 และ 1931 ตามลำดับ พ่อแม่ของพวกเขามีลูกทั้งหมด 13 คน เนื่องจากมีลูกเยอะทำให้พ่อแม่อบรมสั่งสอนทั้งคู่ได้ไม่ทั่วถึง จอห์นและคาเรนเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านการว่ายน้ำ แถมยังเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อน เมื่อจอห์นอายุ 15 ปีก็ร่วมมือกับน้องชายและพรรคพวกในการทำผิดกฎหมาย พวกเขาเริ่มจากการร่วมกันปล้นโรงงานที่ปิดกิจการไปแล้ว กระทั่งบุกปล้นธนาคาร อาจเป็นเพราะพรรคพวกช่วยเหลือกันดี ทำให้พวกเขาถูกจับน้อยมาก ในปี 1958 พวกเขาร่วมกันก่อเหตุปล้นธนาคารออมทรัพย์ในรัฐโคลัมเบีย ครั้งนี้สมาชิกทุกคนถูกจับในที่เกิดเหตุ และถูกตัดสินจำคุกคนละ 35 ปี แต่ด้วยนิสัยของสองพี่น้องที่ไม่ยอมจำนนง่ายๆ พวกเขาพยายามแหกคุกหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ ครั้งนี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์มองว่าช้าหรือเร็วทั้งคู่ก็ต้องออกมาก่อเรื่องอีก จึงส่งตัวพวกเขาไปขังที่คุกบนเกาะปีศาจที่ซึ่งไม่เคยมีใครหลบหนีออกมาได้ วันที่ 24 ตุลาคม ปี 1960 จอห์นถูกส่งตัวไปยังคุกปีศาจภายใต้รหัสนักโทษ AZ1476 ต่อมาวันที่ 10 มกราคม ปี 1961 น้องชายของเขาคาเรนก็ถูกส่งตัวตามพี่ชาย เข้าคุกปีศาจภายใต้รหัสนักโทษ AZ1485 ตัวละครสุดท้ายมีชื่อว่าอัลเลน เวส เขาเกิดในเดือนมีนาคม ปี 1929 ที่นิวยอร์ก อัลเลนมีนิสัยที่ดื้อมาตั้งแต่เล็ก ตอนเด็กๆก็เริ่มทำผิดกฎหมาย เขาเป็นลูกค้าประจำของเรือนจำ มีการบันทึกว่าตลอดชีวิตของอัลเลนเคยติดคุกมาแล้วทั้งหมดมากกว่า 20 ครั้ง ปี 1995 อัลเลนถูกจับในคดีขโมยรถยนต์ ตอนแรกเขาติดคุกที่เรือนจำกลางแอตแลนติส ต่อมาถูกย้ายตัวไปที่เรือนจำฟลอริดา แน่นอนว่าชีวิตของอัลเลนก็มีความผูกพันกับเรือนจำเหมือนกับทั้ง 3 คนที่กล่าวมาข้างต้น ขณะถูกคุมขัง เขาได้พยายามแหกคุกอยู่บ่อยครั้ง เพราะพฤติกรรมดังกล่าวทำให้อัลเลนกลายเป็นสมาชิกของครอบครัวเกาะปีศาจภายใต้รหัส AZ1335 หลังจากนักโทษทั้ง 4 รายถูกส่งตัวมายังเรือนจำแห่งเกาะปีศาจนี้ ปรากฏว่าทั้ง 4 คนรู้จักกันมาก่อน เพราะพวกเขาทั้งหมดต่างเคยถูกจองจำที่คุกรัฐฟลอริดาและคุกในรัฐจอร์เจียด้วยกัน เมื่อคนคุ้นเคยมาพบกันแน่นอนว่าความสนิทสนมย่อมเพิ่มขึ้น พวกเขามักจะนั่งคุยเล่นกันและเล่าประสบการณ์การติดคุกของตนให้คนอื่นๆฟัง ตอนนั้นพวกเขายังไม่มีความคิดที่จะแหกคุก แต่โชคชะตาก็มักจะทำให้เกิดเรื่องไม่คาดฝันอยู่เสมอ เดือนธันวาคม ปี 1961 ทางเรือนจำได้นำตัวทั้ง 4 คนไปขังไว้ในห้องขังที่ติดกัน เพื่อให้พวกเขากลายเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนล้วนรู้ดี ต่อมาทีมแหกคุกก็ได้ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ แต่การจะแหกคุกที่ขึ้นชื่อว่ามีการคุ้มกันแน่นหนาที่สุดในสหรัฐนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ห้องขังแต่ละห้องจะมีนักโทษเพียง1คนเท่านั้น โดยแต่ละห้องมีความกว้าง 5 ฟุต ยาว 9 ฟุต และสูง 7 ฟุต จะมีโถส้วมและอ่างล้างหน้าอย่างละ 1 ชุด นอกจากบานประตูที่ทำด้วยเหล็กแล้ว พื้นที่บริเวณรอบๆ จะถูกเททับด้วยปูนซีเมนต์ที่มีความแข็งแกร่ง การควบคุมก็เข้มงวด อีกทั้ง 4 ด้านของเกาะก็ล้อมรอบไปด้วยทะเล ซึ่งเต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายอีกด้วย แต่ทีมแหกคุกทีมนี้มีประสบการณ์ที่โชกโชน พวกเขาเชื่อว่าขอเพียงมีความพยายาม ต่อให้กำแพงปูนซีเมนต์จะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็สามารถทำลายลงได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มวางแผนการ ซึ่งจะต้องดำเนินการอย่างไร้ข้อผิดพลาด โดยมีแฟรงค์ผู้มี IQ สูงที่สุดเป็นหัวหน้าทีมวางแผน แผนการทั้งหมดถูกแบ่งเป็น 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือหลบหนีออกจากเรือนจำ ขั้นตอนที่ 2 มุ่งหน้าไปที่ชายฝั่งของเกาะอย่างแนบเนียน ขั้นตอนที่ 3 หนีออกจากเกาะอย่างเงียบๆ พอฟังแผนการแล้วเหมือนจะง่าย และพวกเขาเลือกใช้วิธีเจาะรูในการหลบหนีออกจากเรือนจำ เนื่องจากเรือนจำมี 3 ชั้น ทำให้ไม่สามารถเจาะทะลุเพดานด้านบน หรือเจาะพื้นด้านล่างได้ หากจะเจาะออกด้านข้าง ก็จะทำให้ทะลุไปถึงห้องข้างๆ เหลือเพียงวิธีสุดท้ายเท่านั้น ก็คือเจาะผนังตะแกรงตรงช่องระบายอากาศใต้อ่างล้างมือ ซึ่งหลังกำแพงจะมีช่องทางเดินระบายอากาศที่เชื่อมไปยังสถานที่ต่างๆ แต่กำแพงถูกฉาบด้วยปูน ไม่สามารถใช้มือเปล่าขุดเจาะได้ ทุกครั้งเวลากินข้าวทั้ง 4 คนมักจะกวาดสายตาเพื่อค้นหาวัตถุที่เป็นโลหะ เพราะอุปกรณ์เหล่านี้ใช้เจาะทะลุปูนซีเมนต์ได้ดีที่สุด หลังจากพยายามค้นหามาพักใหญ่ในที่สุด พวกเขาก็พบใบเลื่อยที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่มันก็ยังไม่เพียงพออยู่ดี ต่อมาพวกเขาก็ได้ขโมยช้อนที่ห้องครัวของเรือนจำ อีกทั้งขโมยกรรไกรตัดเล็บของนักโทษคนอื่นๆ ทั้ง 4 คนเจาะผนังตะแกรงช่องระบายอากาศเป็นเวลา 1 เดือนเต็ม แต่ผนังกลับไม่เป็นอะไรเลย มีเพียงแค่รอยขีดข่วนเล็กน้อยเท่านั้น ต่อมาพวกเขาใช้มอเตอร์ที่ขโมยมาได้นำมาดัดแปลงเป็นสว่านไฟฟ้า เมื่อมีสว่านไฟฟ้าทุกอย่างก็ง่ายขึ้น ช่วงเวลา 18:30 น.ถึง 19:30 น.ของทุกวัน ทางเรือนจำจะอนุญาตให้นักโทษได้เล่นดนตรีเพื่อคลายเครียด นักโทษทุกคนสามารถเป่าฮาร์โมนิก้า ดีดกีตาร์ หรือเป่าทรัมเป็ตได้อย่างเต็มที่ ตลอด 1 ชั่วโมง เสียงจากเครื่องดนตรีต่างๆ จะดังกึกก้องไปทั่วทั้งเรือนจำ ทั้ง 4 คนไม่ปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยไป พวกเขาต่างเจาะผนังในห้องของตัวเองวันละ1ชั่วโมง กระทั่งสามารถเปิดตะแกรงช่องระบายอากาศได้สำเร็จ พวกเขาปิดบังร่องรอยด้วยการนำกระดาษแข็งที่ขโมยมาจากห้องสมุดของเรือนจำมาทำเป็นตะแกรงของปลอม และทาสีกระดาษแข็งให้ดูเหมือนของจริง หากไม่ตรวจอย่างละเอียดก็ไม่มีทางดูออกอย่างแน่นอน ทั้ง4คนอาศัยช่วงที่ผู้คุมไม่ทันสังเกต เจาะกำแพงอยู่หลายเดือน กระทั่งขนาดรูของช่องระบายอากาศใหญ่พอที่ตัวพวกเขาจะมุดออกไปได้ พวกเขาพบว่าด้านหลังของช่องระบายอากาศเป็นห้องโถงที่เป็นช่องสำหรับเดินท่อน้ำต่างๆ แต่ประเด็นสำคัญก็คือบริเวณดังกล่าวไร้การคุ้มกัน ทั้ง4คนเหมือนกับได้พบช่องทางแห่งอิสรภาพ พวกเขาใช้ห้องโถงที่พบในการวางแผนแหกคุก ตอนนี้แผนการในขั้นที่1ลุล่วงแล้ว ขั้นตอนที่ยากที่สุดคือขั้นตอนที่3 นั่นคือการหนีออกจากเกาะ พวกเขามีเวลาหลบหนีเฉพาะช่วงกลางคืนเท่านั้น น้ำทะเลที่ล้อมรอบเกาะปีศาจมีอุณหภูมิที่เย็นเยือก อีกทั้งมีคลื่นลมแรง ไม่มีทางที่จะว่ายน้ำฝ่าออกไปได้ พวกเขาจึงคิดที่จะสร้างเรือขึ้นมา ในห้องสมุดของเรือนจำมีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่ากลศาสตร์ยอดนิยม ในหนังสือเล่มนี้มีวิธีสอนสร้างเรือยางปั๊มลม ทั้ง4คนเห็นว่าเรือยางปั๊มลมมีขนาดเล็กและพกพาสะดวก อีกทั้งยังเหมาะกับแผนการหลบหนี พวกเขาจึงเริ่มสะสมวัสดุต่างๆ เช่น ขโมยเสื้อกันฝน เทปกาว และอุปกรณ์ต่างๆ ในที่สุดพวกเขาก็รวบรวมเสื้อกันฝนมาได้ 50 ตัว อีกทั้งเทปกาวและอุปกรณ์จำเป็นต่างๆ พวกเขาใช้กาวที่ขโมยมาทาลงบนเสื้อกันฝนเพื่อทำเป็นจุกปั๊มลม ต่อมาก็ใช้ไม้อัดทำเป็นไม้พายสองข้าง จากนั้นใช้หีบเพลงชักมาดัดแปลงเป็นอุปกรณ์สำหรับปั๊มลม และแผนการทั้ง3ขั้นตอนก็เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ ตอนนี้ก็เหลือแค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น แน่นอนว่าพวกเขาไม่สามารถหลบหนีในตอนกลางวันได้ ส่วนตอนกลางคืนก็จะมีผู้คุมเดินตรวจตราเช่นกัน ทั้ง4คนจึงตัดสินใจสร้างคนปลอมขึ้นมา ตอนกลางคืนหลังจากเรือนจำดับไฟ พวกเขาจะนำคนปลอมมาจัดวางเสมือนตนเองนอนอยู่บนเตียงจริงๆ เพื่อหลอกสายตาผู้คุม พอถึงตอนเช้ากว่าผู้คุมจะรู้ตัว พวกเขาก็หนีออกไปแล้ว เนื่องจากเวลานอนตามปกติจะมีเพียงส่วนศีรษะเท่านั้นที่โผล่ออกมาจากผ้าห่ม พวกเขาจึงทำแค่หัวคนปลอม ต่อมาทั้ง 4 คนก็ใช้อุปกรณ์ที่มี เช่น สบู่ ยาสีฟัน คอนกรีต เศษฝุ่นกระดาษชำระ มาปั้นเป็นรูปหน้าคน จากนั้นก็นำเส้นผมที่ขโมยมาจากร้านตัดผมในเรือนจำมาแปะลงบนหัวปลอม เพื่อเพิ่มความสมจริง ทีมแหกคุกใช้เวลาในการเตรียมการ 6 เดือน ในที่สุดทุกอย่างก็เตรียมพร้อมเสร็จสรรพ วันที่ 11 มิถุนายน ปี 1962 เวลา 3 ทุ่ม ทันทีที่แสงไฟบนเกาะปีศาจดับลง ทีมแหกคุกต่างรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะแผนการจะสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคืนนี้แล้ว พวกเขาต้องรอให้นักโทษคนอื่นๆหลับเสียก่อน จึงจะเริ่มแผนการหลบหนีได้ พอเวลา 4 ทุ่มกว่าๆ พวกเขาก็นำหัวปลอมที่ทำขึ้นมาวางไว้บนหัวเตียง และนำข้าวของต่างๆ ยัดวางไว้ใต้ผ้าห่ม หากมองเผินๆจะเหมือนกับคนนอนหลับปกติ จากนั้นเลื่อนกระดาษแข็งออก แล้วลอดตัวผ่านช่องระบายอากาศ แต่หนึ่งในสมาชิกเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น อันเลนไม่สามารถรอดผ่านรูที่ตนเจาะได้ เนื่องจากปูนที่เขาฉาบรอบๆตะแกรงช่องระบายอากาศ เพื่อปกปิดร่องรอยขุดเจาะ มันแข็งเกินกว่าที่ตัวของเขาจะมุดลอดผ่านไปได้ ถึงแม้สุดท้ายเขาจะพังรูผนังได้สำเร็จ แต่เพื่อนๆอีก3คนก็จากไปนานแล้ว อันเลนมองว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจรอยู่แล้ว และอีกอย่างตนก็ไม่สามารถหนีออกไปได้ตามลำพัง เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากกลับไปเข้านอนตามเดิม ตอนนี้ทีมแหกคุกเหลือเพียง3คนเท่านั้น ตอนนี้ทั้ง3คนปีนขึ้นไปบนท่อระบายอากาศ เมื่อถึงชั้นบนสุด พวกเขาจำเป็นต้องพังฝาครอบช่องระบายอากาศ เพื่อปีนออกไปด้านนอก แต่ถ้าทำเช่นนี้จะต้องเกิดเสียงดังแน่ๆ พวกเขามีเวลาคิดไม่มากนัก มีแต่ต้องเสี่ยงพังออกไปเท่านั้น ปรากฏว่าเสียงที่ดังผิดปกติทำให้ผู้คุมเกิดความสงสัย แต่พอลองตั้งใจฟังอีกที ก็ไม่ได้ยินเสียงอื่นๆตามมาแล้ว ผู้คุมคิดว่าเรือนจำแห่งนี้ไม่เคยเกิดปัญหาขึ้นมาก่อน จึงไม่ได้รู้สึกเอะใจกับเสียงที่เกิดขึ้น และไม่ได้ทำการตรวจสอบเพิ่มเติม ทำให้ทีมแหกคุกทั้ง3คนรอดพ้นวิกฤตได้ พวกเขาปีนออกจากท่อระบายอากาศได้อย่างราบรื่น จากนั้นก็โรยตัวผ่านท่อระบายน้ำของห้องครัวลงมาที่พื้น สุดท้ายพวกเขาก็ปีนผ่านกำแพงลวดหนาม จนมาถึงด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของชายฝั่งได้สำเร็จ ตอนนี้พวกเขาได้กลิ่นอายของอิสรภาพแล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามที่ตั้งใจไว้ หมอกที่ปกคลุมทั่วท้องทะเลในคืนนั้น ช่วยอำพรางสายตาผู้คุมได้เป็นอย่างดี ถึงแม้น้ำทะเลจะไหลแรง แต่พวกเขารอไม่ได้อีกแล้ว ทั้ง3คนต่างช่วยกันนำหีบเพลงที่ดัดแปลงเป็นเครื่องปั๊มลม เติมลมเรือที่ทำจากเสื้อกันฝน จากนั้นพวกเขาก็หลบหนีออกไปยังเกาะนางฟ้าที่อยู่ทางทิศเหนือ ถึงแม้เกาะร้างที่อยู่ทางทิศใต้จะมีระยะทางใกล้กว่าในการขึ้นฝั่งอ่าวซานฟรานซิสโก แต่เพราะหากจะไปทางทิศใต้จะต้องพายเรือวนรอบเกาะปีศาจ1รอบ ซึ่งมีโอกาสถูกพบเห็นสูงมาก แต่ถ้าพายเรือไปทางเกาะนางฟ้า ซึ่งมีระยะทางไม่ถึง3กิโล อีกทั้งยังปลอดภัยกว่ามาก ทั้ง3คนจึงมุ่งหน้าไปยังเกาะนางฟ้าตามแผนที่วางไว้ เช้าวันรุ่งขึ้นทางเรือนจำก็พบหัวคนปลอม เหตุการณ์เบื้องหน้าสร้างความตกใจไปทั่วทั้งเรือนจำ เนื่องจากต้องกอบกู้สถานการณ์ให้ทันเวลา สหรัฐจึงส่งเจ้าหน้าที่ออกไล่ล่านักโทษแหกคุกทั้ง3คน เป็นการใหญ่ ตลอดระยะเวลา 10 วัน เจ้าหน้าที่ตำรวจต่างพลิกแผ่นดินตามหาตัวพวกเขา ไม่ว่าจะทางอากาศ ทางน้ำหรือทางบก แต่ก็ไม่พบร่องรอยของนักโทษทั้ง3คนบนเกาะปีศาจที่ไม่เคยมีใครหน้าไหนหลบหนีออกไปได้แห่งนี้เลย กระทั่งวันที่ 14 มิถุนายน ตำรวจพบไม้พายซึ่งอยู่ห่างจากตอนใต้ของเกาะนางฟ้า 180 เมตร เวลาเดียวกัน เรือกู้ชีพอีกลำก็พบกระเป๋าสตางค์ที่ใส่ไว้ในถุงพลาสติก ในกระเป๋าสตางค์พบรูปถ่ายและข้อมูลส่วนตัวของสองพี่น้องแองกลิน วันที่ 21 มิถุนายน ตำรวจพบเศษเสื้อกันฝนบนชายหาดซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสะพานโกลเด้นเกต วันที่ 22 มิถุนายน ตรวจพบเสื้อชูชีพที่ทำจากเสื้อกันฝนบริเวณทะเลใกล้กับเกาะปีศาจ 46 เมตร FBI มองว่าถึงแม้ทั้ง3คนจะแหกคุกออกจากเกาะปีศาจออกมาได้สำเร็จ แต่พวกเขาก็จมน้ำเสียชีวิตไปแล้ว เพราะจุกเติมลมและเสื้อชูชีพของพวกเขาถูกฉีกจนขาด อีกทั้งบริเวณใกล้กับเกาะก็ไม่มีเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับทั้ง3คนด้วย จึงให้การสรุปปิดคดีว่าทั้ง3คนจมน้ำเสียชีวิต และยังคงไม่มีใครแหกคุกออกจากเกาะปีศาจได้สำเร็จจริงๆ จากข้อสรุปของ FBI ทำให้หลายคนเกิดข้อสงสัย ต่อให้พวกเขาจะจมน้ำตายและถูกปลากัดกิน อย่างน้อยก็ต้องพบร่องรอยของเสื้อที่ขาดบ้างสิ แต่นี่กลับไม่พบร่องรอยอะไรเลย วันที่ 17 กรกฎาคม 36 วันหลังจากเกิดคดีแหกคุก มีเรือจากนอร์เวย์ลำหนึ่งพบเจอกับร่างมนุษย์บริเวณทะเลห่างจากสะพานโกลเด้นเกต 28 กิโลเมตร แต่คนขับเรือไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดี จึงไม่ได้แจ้งตำรวจ กระทั่งปลายเดือนตุลาคมตำรวจจึงได้รู้เรื่องนี้ ตอนนี้ยังไม่สามารถแยกแยะออกว่าร่างที่พบเป็นร่างของ1ใน3นักโทษที่แหกคุกหรือไม่ เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพแห่งซานฟรานซิสโกมองว่าเป็นไปไม่ได้ที่ศพจะลอยน้ำเป็นระยะเวลานานถึง 36 วัน ประเด็นสำคัญก็คือวันที่ 12 กรกฎาคม มีคนขายขนมปังที่เพิ่งตกงานวัย 34 ปี ชื่อเซซิล เฮอร์แมน หายตัวไปบริเวณสะพานโกลเด้นเกต ดังนั้นศพที่ลอยน้ำต้องเป็นเขาอย่างแน่นอน แต่ทางฝั่งสหรัฐมั่นใจว่าจะต้องเป็นศพของ1ใน3นักโทษแหกคุก ต่อมาตลอดระยะเวลา 10 ปี สหรัฐยังคงไม่ลดละที่จะสืบหาเบาะแสของ3นักโทษแหกคุกนี้ต่อไป 3 นักโทษแหกคุกหนีรอดจากเกาะปีศาจมาได้จริงหรือไม่นะ ในสหรัฐมีผู้คนที่พบเห็นพวกเขาจำนวนมาก และได้แจ้งความกับตำรวจ เช่น พบว่าคนในครอบครัวแองกลินมักจะได้รับจดหมายและโปสการ์ดอยู่เป็นประจำ เมื่อตำรวจตรวจเทียบลายมือแล้ว ก็เชื่อว่าเป็นลายมือของสองพี่น้องแองกลินจริง วันแม่ของทุกปี แม่ของสองพี่น้องแองกลินจะได้รับดอกไม้ที่ไม่ระบุนามเป็นประจำ กระทั่งเธอเสียชีวิตในปี 1973 ก็ไม่พบดอกไม้ส่งมาที่บ้านอีกเลย ในงานศพของเธอมีคนเห็นคนแปลกหน้า2คนมาร่วมงานด้วยความเศร้าโศก ปี 1989 ในงานศพของพ่อแองกลินก็มีคนพบเห็นคนแปลกหน้า2คนร้องไห้เสียใจอยู่ภายในงาน จากนั้นทั้งคู่ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ต่อมามีคนกล่าวว่าพวกเขาพบเห็นสองพี่น้องแองกลินที่ประเทศบราซิล ทั้งคู่ถ่ายรูปด้วยกัน1ใบ โดยระยะเวลาที่ถ่ายรูปห่างจากเหตุการณ์แหกคุก 13 ปี หลายคนต่างมองว่าคนในรูปถ่ายก็คือสองพี่น้องแองกลิน มีหลายเหตุการณ์ที่มีคนพบเห็นทั้งคู่ แต่ตำรวจสหรัฐก็ยังไม่สามารถยืนยันตัวตนได้สักที เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาเรื่อยมา ปัจจุบันเกาะปีศาจได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังไปแล้ว มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่ในทุกปีมากกว่า 1 ล้านครั้ง เพราะพวกเขาสนใจเรื่องราวการแหกคุกอันโด่งดัง เกาะแห่งนี้ยังคงสภาพเดิมเอาไว้เป็นอย่างดี บนเกาะยังมีสวนนก พิพิธภัณฑ์และร้านขายหนังสือ อีกทั้งยังมีร่องรอยการขุดช่องทางเดินระบายน้ำของนักโทษแหกคุกทั้ง 4 คนให้ทุกคนได้ชมอีกด้วย ร้านค้าบนเกาะยังขายบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับนักโทษที่พ้นโทษแล้วอีกด้วยสำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ คุณสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ